เลียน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  สวย อาจจะว่าปิดตาแต่ว่าเต็มทุกหัว
ได้ได้หรอ โอ้ก็สวย
น้ำหวานเป็นเหนียวเป็นหวานกว่า
คำเตือนก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วจะไม่พลาดคลิปต่อไป
สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับผมออกมากลางป่า มาเห็นหางหมิ่มหางหนึ่งกันในป่าครับ มีสายรายงานบอกว่าพอหางหมิ่มหางใหญ่แล้วครับผม ตามซุ้มหนองมา ไปเบิ่งทีมงานเขาเลยครับ ไปใส่หมิ่มเขาอยู่ที่ไหน ไปแล้วครับผม
น้ำเด้อน้ำเด้อ
ไปครับหางหมิ่มท่านนี้หางหมิ่มอยู่
หัวครับเส้นหัวครับ
โอ้ เกี่ยมยางต่ำเอ้ย หมกไงแล้วครับเนี่ย ว่าก็มาหลีอยู่ดีแต่ว่าเนี่ย ว้าว นี่นะครับผมห้างหมิ่มมือก็สั่นเดี๋ยว ห้างหมกไงแล้วครับ
ลืมเลยว่ะ
มาเฮาอ่ะเอาจัดการมันดูนี่ ทีมงานเฮาทีมงานเฮา บวบบวบ จัดไป
ของดีครับ
ของหวานของหวานป้าครับ มาเฮา
มาไปเอง
กลับไปอยู่ไส
ไปให้
ตัวไปเอาเลยด้วยนี่เอง
เป็นดิ
มาเร็วอย่าไปยานมัน อย่าไปยานมันหลายคนกว่า นี่ครับผม เป็นทหารเขาไปยานดอกต้องมีมือเสือ
อย่ามาเฮาหลายกว่าเด้อ
เฮ้ยมากับทหารเนาะอย่าไปยาน
นี่กัดไก่ตะกี้
นี่ส่งหมวกเข้าไปแล้ว
ไก่ตะกี้
อยู่ในกระเป๋าไอ้ นี่นะครับผมอู้ห้างหมกไงพี่น้องอันนี้ฝ่ามือแต่ต้องประมาณ สี่หาฝ่ามือพุ่นละ
เจ้าไปทางไหนเจ้าไปตัดเจ้าไปไก่ตะกี้
นี่นะครับผม เราหลุนว่าสิมีหัวหน้ำบ่เนาะ ช่วงนี้มันก็ เดือน6เดือน7แล้วครับ
นี่ เราไปกับเพื่อนไป
ห้างงามๆครับผมใหญ่ๆเลยนี่ นี่
เอา
ไปเฮา โอ้น้ำไหลเดี๋ยวทางนี้ไหมเป่าควันเป่าเป่าเป่าควันทางมันก่อน
โรคปอดไตแค่
อีสวย
สู่เขาน้องสู่เขา
เด้
มันก็ดิ้งนะมัน
เดี๋ยว เฮ้ย
แล้วน้ำกันหรือยัง
มิมสีเหลืองวะ ยังในกระเป๋านี่แหละ มีน้ำหวานบ่ พอมีเนี่ยอยู่เนี่ยเป่าๆ เบิ่ง
มีฟองแห้งหลาย
อู้ หั่งบักใหญ่ได้ไหม
เอาเลยนะสู
น้ำหวานมีอยู่แต่ว่าจะบ่ปิดตาปานใด
เอาเลยเด้อ
สวยเลยครับ เอาเลย เอาเลยเฮา
พอมีสัญญาณยัง
ตัดเทละที เทละกิ่ง เทละกิ่ง โอ้ น้ำหวานบักใหญ่แล้ววะ
ฟังพี่เหรอไง
เดี๋ยว ไปหนึ่ง ไปหนึ่งเด้อ มีอยู่ มีอยู่
สองงา
โอ้ ควันไหม
เนี่ยมันเก่าอย่างนั้นเนาะ
บ่เก่า บ่เก่า
น้ำหวานอยู่
โอ้ กูแสบตาไกลๆ สู
บ่แม่นหรอก ไงอยู่ แต่หัวน้ำหวาน
หั่งใหญ่อยู่เด้ แต่ว่าอาจจะบ่เต็ม ให้แต่ว่าหลายอยู่เด้
ทำมาเนี่ย มาถือไว้ มาถือฟัง
โอ้ น้ำหวานนะครับ
ตาย กูดีอยู่ใต้ร่มอ่ะ
จะว่าพี่เหรอ
ทีมงานวุ่นวาย ทีมงานวุ่นวาย
สูงอยู่ดอกก็ไป
ต้องไฟนะเฮียเทตินนะ
ตาเทเลกิ่งเนี่ย เอามางามๆ โอ้ น้ำหวานใหญ่อยู่
ไปอยู่ฟังบน ไปอยู่ฟังบน ไปอยู่ฟังพี่เนี่ย ตาย ตาย โอ้ โอ้ ฝากพี่สาวเลี้ยงเนี่ยเอา
เออ น้ำหวานใหญ่ครับผม แต่ว่าอาจจะบ่เต็มปานใด
เสียอย่างเดียวว่าตอดว่าคันตอด
นี่คือวางทันทีจะมีตอดกูจะถูกตอดตา
ไข่เขาเรียกยิกเอา
เอาผู้ใดตอดผู้นั้นชนะ เอาผู้ใดถึงตอดผู้นั้นชนะ
ว่ากันอยู่ในไข่นะก็เรียบยิกเอาเด้
เรื่องบ่เล่น เออ ใส่
เอาไป ถือไป
ก็ติดแกม
เออ มา เดี๋ยวมานี่กันนะ เอาเบิ่งไกลๆ เนี่ย โอ้ น้ำหวานบักใหญ่ครับผม
เกี่ยว เกี่ยว
อย่าเพิ่งเคลียร์ อย่าเพิ่งเคลียร์ ไปเคลียร์แก่งๆ เอา เคลียร์อย่างว่านี่
ครบลงนี่นะ ครบลงนี่นะ
นั่น
ตัดกิ่งอ้อม
อ๋อ น้ำหวานไหม น้ำหวานเต็มนะครับ แต่ว่าสิบ่เต็มปานใด แต่ว่าน้ำหวานใหญ่คักเด้
ใหญ่คัก ใหญ่คัก
น้ำแข็งหมดเด้ คุณนะ โอ้ แสบตา แสบตาคักตอนเนี้ย
เอ้ย เต็มมือมาแล้ว มา ออกมา ดับมาดิ มาดิ
ไป เอาไปข้างนอกไปเคี่ยวกันเนาะ
เอามาถือมีด เอามีดถือไป ขอเอามีด
โอ้ ข่อยเอามีดไป คือว่าผู้ใด
อ๋อ นั่งบักใหญ่น่ะ เดี๋ยวถือโชว์กันนะ ทำมันนี่ก่อนเฮา ทำมันกล่องเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เอากรรไกรออก เอากรรไกรออกก่อน
ใหญ่แฮง ใหญ่แฮงครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยว
อีทาง
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้
แล้วจับฟังนี่ไว้ จับฟังนี่ก่อน
ไปเอาไป
เอามาถ่ายเลย ถ่ายเลยนี่
มา มา มา
อุ้ย นั่น
อิหยัง
ขาด
ตัว
โอ้ ไป ไป เฝ้าถือไป
ไป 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 ไป
ไป เอาไปข้างนอกก่อน
โอ้ เที่ยว เที่ยว เที่ยว
มันหนัก มันหนัก
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ ครับผม นี่น้ำหวานหนักหลาย น้ำหวานฉีกออก
เอ๊ะ เอ๊ะ ไปมือกู
ไป ไป
ไป บ่ต้องนั่นดอก ไป ไปมือกู
มีเสียปะ
ไปครับ เอาไปข้างนอกก่อน
เออ
มีน้ำมัน มีน้ำมัน
เป็นน้ำนะ ไอ้เฮาเคลียร์แมนออก เออ
ตอดหูตะปูตอดตานะครับ
เคลียร์เบาๆ เด้อ เดี๋ยวมันสิขาดออก
ไอ้หนุนนะครับ
โอ้ น้ำหวานสิขาดออกไหม
จับข้างหลัง
มึง ไม่จับ จับฝั่งนี้ มึงไอ้เชย
จับข้างหลังเนี่ย
เออ น้ำหวานแบบนี้ครับผม
จับดังแล้วเนี่ย
จับอันนี้ จับอันนี้ไว้
กับแขน กับแขนพุ้นละ
เออ
ซ้ำแขนเลย โอ้ย จะตอดมือกูเด้อ
ขาดแล้ว ขาดแล้ว จับ
ขาดเจ้า โอ้ ห้างหลุด ห้างหลุด
มันมาตัวกัน
มันหนักโพด โอ้ เดี๋ยวน้ำหวานก็ซ้ำแขนเหมือนเด้อเนี่ย
โอ้ย โอ้ย เยอะเห็น
โอ้ย
<laughs>
เตี้ย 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 <laughs> อย่าไปตื่นพุ่นล่ะป้าน้ำหวานบางงามไหม <laughs> เลียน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  นี่มาตรฐานดีๆป่ะ
มีคนถือเนาะ
โอ้โห
มาผู้ใดบ่มีดังมานี่
สุดยอดแล้วครับผมน้ำหวาน ถึงสิบ่เต็ม แต่ว่าก็ใส่ถุงหัว
น้ำเต็มเลยครับแต่คนยังบ่เต็ม <laughs> แต่วัน
น้ำเต็มครับแต่คนมาเต็มบาทตอนนี้ เพี่ข้างล่างมันน่ะมันขาดออกมาหั่นนะ เกสรกับสีเหลืองมันนี่
โอ้เสียดายเนาะ ที่ได้ถ่ายรูปงาม
เสียดายกูไปอยากนักเรียนนะเสียเปรียบไปเลย
สวยสวยสวย ให้ดังมันเป็นยังไง
ป้าแหล่งขี่มึงขี่มันเลี้ยงเขาทำ
ดูเหรอ ใช้เอามือตอดบ้างไงมันตอดบ่ มันตอดดอก โอ้ครับดังพอกินอยู่ตัวอ่อน
ให้เจ้าเลย
สวยอยู่น้ำหวานพอมีอยู่ครับ นี่ครับผมทีมงานห้องทีมงานมาเต็มบาทเนาะครับเนาะ <laughs> ไปแล้วครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็เสร็จไปแล้ว คลิปหน้าเจอกันไหมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวเสียบาทคลิปต่อไปกดติดตามด้วยนะครับ
น้ำไหล
คลิปหน้าเจอกันไหม
ไหล เต็มหัวน้ำเต็มเลย
สวย อาจจะว่าปิดตาแต่ว่าเต็มทุกหัว
ได้หรอก โอ้ก็สวย
น้ำหวานเป็นเหนียวเป็นหวานกว่า ให้ปลาอยู่
นี่ครับ
โอเค สวยๆครับ
ต่อลงต่อลง
โอ้ยได้กูอยากเรียบดินใส่ที่หรอ
ตัวเห็นตัวได้กันปะ เดี๋ยว
อย่าดิ่งอย่าดิ่งอย่าดิ่ง
โอเคครับผมสวยๆโอเคคลิปหน้าเจอกันไหมสวัสดีครับ
ไหลน่ะว่าแล้ว
ปึ๊บ